และตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านที่เล็กบอกนะครับผมเป็นร้านที่เล็กมากินบ่อยมากๆนะฮะพวกเล็กเนี่ยเล็กกับเพื่อนๆเนี่ยเรียกว่าร้านหมูคลุก เพราะว่าหมูคลุกฝุ่นเนื้อคลุกฝุ่นเขาอร่อยมากแต่ว่าเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงแล้วร้านมีชื่อไหม
ดีครับ
ชื่อว่า
ร้านลาบตาอุด
เฮียชื่ออู๊ดเหรอ
ใช่
ผมไม่เคยเรียกเฮียอู๊ดเลย
ไม่เคยเรียก
แล้วเจชื่ออะไรอ่ะ
แอร์น้องแอร์
อ๋อโอเคแต่ว่าเอาจริงมันจะมีแต่ขาประจำอ่ะที่มากินแต่ว่าไม่ได้ดังในโซเชียลแต่ว่าถือว่าเล็กขอร้องคุณผู้ชมแล้วกันครับผมเล็กอยากให้ร้านนี้ดังเพราะว่าอร่อยมากจริงอ่ะเดี๋ยวสั่งอาหารแล้วเอาไปให้พี่บอยพี่เกกินเลยเอาหมูคลุก2ครับผม เนื้อคลุก1เฮียจำได้เหรอแหมทำเป็นจำ
หมูคลุก2
เนื้อคลุก2ไส้ทอดกระเทียมผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว
ครับผม
สูตรน้องคิม
ใช่สูตรน้องคิม
โอเคริ้วย่าง
แล้วก็ ต้มเนื้อ
ต้มรวม
ครับผมตำปูปลาร้าพริก2เม็ด1
ครับ
เนี่ย พวก
เนี่ยอะไรเนี่ยแยะเนี่ย
ไอ้สองคนเนี่ยคือเนี่ยคือปกติ
เนี่ยอีกแล้ว
เนี่ยมึงทำมาต้อง 59 EP แล้ว
เออมึงยังเนี่ยอยู่เลย
วะเป็นเนี่ยเป็นคำที่เป็นคำฟุ่มเฟือยอ่ะที่พิธีกรเขาไม่ใช้กัน
เออ
เนี่ย
เนี่ยอีกแล้วเห็นปะ
ไม่คือพวกพี่แม่งไม่รอให้ผมแบบแนะนำเมนูอาหารแบบจะรีวิวอาหารเลย
อ่ะมึงเริ่มเลย
คือพวกพี่อ่ะไม่ใช่มืออาชีพด้านวงการอาหารไง
กูแขกรับเชิญเล็กกูไม่ใช่เจ้าของรายการ
พี่นะเล่นละครก็ไม่ดีทำรายการก็ไม่ดี
เดี๋ยว
เนี่ยแล้วพอมาออกรายการอาหารของผมเนี่ยก็ยังทำตัวไม่ดี
เล็กเปิดดีๆลองเปิดดี
เออลองเปิด
อ่ะแล้วตอนนี้ครับผมเราอยู่ในร้านหมู
เนี่ยแล้วตอนนี้นะครับผมเนี่ย
โคตรพิธีกรเลย
พิธีกรแบบ
อ่ะไหนมึงลองดิลองดิ พี่ลองดิ
อ่ะแล้วตอนนี้เราไปอยู่ที่ร้านคลุกฝุ่นใช่ไหม
หมูคลุก
หมูคลุกเนี่ยอร่อยมากเนี่ยเป็นคำที่เป็นคำฟุ่มเฟือยอ่ะที่พิธีกรเขาไม่ใช้กัน
เออ
เนี่ย คือในร้านหมูคลุกนะครับผมก็เป็นร้านอาหารอีสานแบบบ้านๆจริงๆจริงๆมีแบบพวกก้อยอะไรอย่างงี้ด้วย
ก้อย
แต่ผมไม่ได้สั่ง
ก้อยดิบก้อยดิบ
อธิบายคำว่าก้อยให้ผู้ชมทางบ้านฟัง
ก้อยกับลาบ
อันนี้จริงจัง
จะคล้ายๆกัน
ยังไงอ่ะ
เราเกี่ยวก้อยกันหรือยังเราเกี่ยวก้อยกันยัง
เกี่ยวก้อยกันยัง
เราเกี่ยวก้อยกันยังเราเกี่ยวก้อยกันยัง
เราในที่นี้หมายถึงว่าเราอ่ะเราเทปที่แล้วเราเกี่ยวก้อยกันหรือเปล่า
ตอนที่มันพูดกันสองคนน่ะเดี๋ยวกูแบบทุกอย่างอยู่ในเนี้ยของกู
ก็คือก้อยเนี่ยถ้าเป็นก้อยจะเป็นดิบ ถ้าเป็นลาบจะเป็นสุก
แล้วลู่อ่ะรู้จักไหมลู่
ลูกคือ เอาไว้วิ่ง เอาไว้วิ่ง
ใช่
เขาจะมีเมนูที่เรียกเป็นเมนูคลุกฝุ่น
เออ
เนี่ยเป็นหมูคลุกฝุ่นเนื้อคลุกฝุ่นและที่สำคัญก็คือเนี่ย
คลุกฝุ่นคือยังไง
คลุกฝุ่นคือ
เฮ้ยคุณอธิบายหน่อยดิคลุกฝุ่นคืออะไร
มันจะเป็น feel คล้ายๆ
ลง detail นิดนึง
คอหมูเจ๊แดง
เทปที่แล้วปั่นจักรยานเจอฝุ่นไหมเจอฝุ่นไหม
ฝุ่นเยอะไหมตอนปั่นจักรยาน หรือว่าไม่มันไม่ได้สนใจฝุ่นเลย
สรุปแล้วเนี่ยไอ้ฉากช็อตที่เราปั่นจักรยานกับช็อตที่กินอาหารเนี่ย
กูว่ามึงอย่าเล่นมันเยอะ
ไส้ทอด
มึงอย่าเล่นมันเยอะ
อร่อยมากอันนี้เป็นไส้ทอดกระเทียมนะครับผม ไส้ทอดกระเทียมอร่อยมากกระเทียมมาแน่นๆเป็นแบบกระเทียมทอดกรอบมาเลยครับผมส่วนไส้ก็ดีมากเมื่อกี้กินแล้วดีไหม
ดีดี
ดีดีมากอันนี้ดีมากอันนี้เป็นผ้าขี้ริ้ว ปกติเราเห็นผ้าขี้ริ้วเนี่ยเป็นไงพี่เกด
เมนูเนี้ยผมไม่เคยกินแบบนี้เลย
สรุปตอนปั่นจักรยานคนดูตอนปั่นจักรยานหรือว่าตอนกินมากกว่า
ใช่ ฝุ่นเยอะไหมแบบฝุ่นเข้าตาไหม
อันนี้เนี่ยเป็นผ้าขี้ริ้วที่ผมเอาไปเช็ดโซ่จักรยานของ
ปกติหนึ่ง
ใช่
เทปที่แล้ว
เฮ้ย
เอามาย่างให้พวกมึงแดกพอใจหรือยัง
โอ้ เฮ้ยฉลาดมากมึงบวกเรื่องได้เก่งว่ะ
ปกติ ปกติ
คือปกติที่เรากินผ้าขี้ริ้วกันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะฟอกขาวมามันจะเป็นสีขาวๆเลยใช่ไหม
อ่า
แล้วอันนี้มันติดเนื้อข้างในมาด้วยซึ่งหนึบมากแล้วก็คลีนมากแคลอรี่แป๊บนึงโทษขอพูดจบก่อน
อ๋อ ปกติผมเคยกินแต่
น้องอย่าขัด
100 กรัม 100 กรัมเนี่ย
อ๋ออย่าไปขัดน้อง อืม
30 กว่าแคลเองแล้วเป็นโปรตีนล้วนๆดีมาก
เฮ้ย เอออันนี้คือข้อมูลใหม่ปกติเคยกินแต่ในเกาเหลา
ส่วนเมนูอันนี้เป็นต้มเนื้อนะฮะต้มเนื้อที่บอย request
ดีดีต้มเครื่องในเนื้อ
ดีปะชิมแล้วครับ
ดีดีมากอร่อยอร่อยอร่อย
ก็คือเป็นอาหารอีสานบ้านๆจริงๆแต่ว่าอร่อยมากจริงเล็กไปเตะบอลแถวนี้เล็กต้องมากินร้านนี้ต่อตลอด เพื่อทิ้งเนี่ยตอนถ่ายละครมันอ่ะผมอยากให้มันดังมากเลยนะ
อืมหวังดีกับน้อง
หวังดีจริงๆแบบเพียวมากๆบริสุทธิ์มากๆอยากให้
อยากให้มันมีชื่อเสียงขึ้นมาดังๆขึ้นมาปรากฏว่าพอละครจบปุ๊บ
ใช่ใช่ มันดังขึ้นมา
อืม
มันดังกว่ามึงอีกตอนเนี้ย
ไลน์ไม่ตอบ
เอาอะไรไม่ตอบ
เออ เออเออเออ
ไลน์ไม่ตอบเมื่อก่อนจะมาคอมเมนต์รูปบ่อยๆคอมเมนต์ว่าอะไรไอดอลครับจาน
ใช่ใช่ อะไรนะเออครับจาน
ไอดอลครับจานมาตลอดเดี๋ยวนี้หายไปเลย
สวัสดี หาย
เหมือนนี่เห็นไหมมองไปไหนมาไหนก็เห็นแต่รูปกระทิงขึ้นเป็นพรีเซนเตอร์
แล้ว ผมก็มี
ฮะ
ผมยังมีอยู่
มึงมีเหรอ
พี่ก็มีนะ
แต่ว่าเหมือน
ผมดูโฆษณาพี่อยู่นะ
เออ
โอ๊ย
เออ
เวลาไปกินข้าวกับเพื่อนโอ๊ย
เออ
เดี๋ยวฟันไงใช้เซนโซได ทำไมอ่ะ
ดีว่ะดีดีดี
กูก็เห็นป้ายโฆษณามึงนะเวลาขับไปท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นน้อยลง
อะไร <laughs>
เราพูดถึงนี่ดีกว่านายนะครับแกนายนะครับ
ไม่กล้าแตะเลย
สิทธิ์เราเป็นไง
พอเขาเริ่มห่างเหินกับพวกเราอะ
อืม
รู้สึกไหม
ทำไม
ว่าเขาได้ดี
ทุกคนแหละ
ทุกคนเลย เอางี้ถ้างานบอลปีหน้า
ยังไม่มีอะไรเกี่ยวกับอาหารเลย
งานบอลปีหน้าใครวะควรจะได้เกียรติให้มาขึ้นรถแห่ของเรา
ไม่มึงต้องถามว่าใครวะที่เราหน้าไปเกาะเขา
อ๋อ
น้องกัฟ
น้องกลับใช่
อืม กับ
รถแห่ของเรา จะต้องกลับมามีชื่อเสียงยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
แท็กคุณดิวติดกันหมดเลย
อืมใช่บอกว่า
ครับ
ว่า
ขึ้นรถปีหน้า
พาเลทปีหน้า
กลับขึ้นรถเรา
หรืออย่างน้อยถ้ากลับไม่ขึ้นกระทิงกูขอเถอะมันขึ้นรถ
แต่ตอนนี้กลัวอย่างหนึ่ง
ยังไง
กลัวว่าเราจะไม่ได้อยู่ในพาเลทแล้ว ด้วยความที่พี่ๆมาเนี่ยผมมีเกมมาต้อนรับพี่ๆ
มึงเห็นไหมเนี่ยมึงติดจากกูแล้วนะรายการวาไรตี้มันต้องมีเกมไอ้เหี้ย
ชอบเล่นเกมไอ้สัส
และเกมของเราในวันนี้ก็คือตำปูปลาร้าพริก50 เม็ด
จริงไหมเนี่ย
50เลยเหรอ
2 กำมือ แล้วก็อีกอันนึงเอาตำปูปลาร้าแบบขอแบบจานเป็นสีแดงนะฮะขอแบบจานเป็นสีแดงนะฮะเผ็ดมากๆเลย
ได้เลยได้เลย
อ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันโดยใช้เกมชาเย็น
เออ
อ่า
ใบคำอ่ะ
อาทาย
กฎเป็นงี้ก็คือเกมนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้กินส้มตำจานนี้เนี่ย
พริก50 เมตร
คนละ3คำ
ของทุกคนกินหมด
ทุกคนกินหมดแต่ผู้ชนะจะได้กินน้ำ1แก้ว
เนี่ยไอสัตว์แค่อธิบายเกมก็ได้เวลาไปแล้ว2 นาที
อีก2คนไม่ได้กิน
อ่าโอเค
เออได้
เป็นเวลา5 นาที
เออ
อ่าโอเค
เอาเลยไหม
เอาดิ
เอาดิ
จริงจังนะ
โอ้ย
เอาแล้วถ้าเกิดคนใบ้มันแกล้งทำไงอ่ะ
ห้ามแกล้งกันนะ ก็อย่าแกล้งดิ
ใบ้เป็นภาษาอังกฤษดีกว่า
ไม่คือไอคนที่ควรกลัวที่สุดอ่ะคือกู
<laughs>
เพราะพวกพี่อ่ะจะรวมหัวกันแกล้งผม
อเล็กมึงก็รู้ว่าตอนนี้เรา
บ้า
อ่ะเริ่มเลยดีกว่าเริ่มที่
ใบ้ภาษาอังกฤษ
อันนี้เป็นหมวดอาหารเพราะนี่คือรายการอาหารของเล็กไม่ผมไม่เริ่มก่อนคนแรกแน่นอน
อ๋อ ไม่มึงเป็นเจ้าของรายการมึงต้องเริ่มก่อน เอายังเอาเลยมา
วัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแบบว่า
เฮ้ยอะไรวะ
spicy pig in the jungle
เออ spicy เออ pig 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 in the jungle
pig in the jungle pig อุดอุดอุด in the jungle
อุ้ยอุ้ย
หมูป่า
เออแล้วแบบ spicy
หมูป่าผัดเผ็ด
เออถูกครับถูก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 เออ
ขึ้นใช่
เอ
rice
rice
and cook with
ข้าวผั
chicken
chicken
ดไก่
เออเก่งมาก
เย้
เฮ้ยมันเป็นข้าวป่ะเมื่อกี้เออเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าเป็น
เก่งสัตว์เอออะไรเออ rice เป็น shrimp
shrimp shrimp
shrimp
ข้าวผัดกุ้ง
เออ
จำเลยนะเล็กได้3อ่ะ
เออเร็วดิ
โอ้โห
โหมังมังมัง
มังก่อนมัง
ลิง monkey เหรอ monkey
มัง
เปล่ามังมัง
มัง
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 พระ
เออ
เออ
รามงสง
ไม่ไม่ไม่เออ
พระนอน
เอ้ยเฮ้ยนอนหนูนอนหนูนอนหนู
พระพะโล้
เฮ้ยนอนหนู
พะแนง
เออ เอ
เออ
เอกเอก
egg
ไข่
star
star egg star
ไข่ดาว
เออ the shrimp
เออ shrimp เออ
with the
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ
VJ Channel V VJ Channel
เออ
กุ้งจ๋า
V shrimp
เอ้ยวิเจ
กุ้งวุ้นเส้นกุ้งวุ้นเส้น
เอ๊ะ
เออเก่งมาก
หมดเวลา
หมดเวลา ซึ่งเห็นป่ะ
ไม่กูไม่เก่งจังวะ
พวกกูใบจริงจังกันด้วยนะเว้ย
ผมได้6จริงๆต้องกดลงนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ใช่จริงๆต้องกดลง
6 6 6
ดูดิดูดิ
water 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 chili
Water spicy
water chili
น้ำตกหมู
ไม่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 
water chili ไม่ใช่ waterfall ไอ้ตัด
น้ำพริกน้ำพริก
เออเออ fish fish
เออ
น้ำพริกน้ำพริกปลาทู
fish แบบเขาเรียกว่าอะไร
ปลาอะไรน้ำพริกปลาแบบ
น้ำพริกน้ำพริกปลา
ผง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 
น้ำพริกปลา
เป็นเฮ้ยพูดภาษาไทยได้ไงเล่า
อ๋อโอเค
น้ำพริกปลาอะไร
ปลาแบบเป็น flake อะเป็น flake
เออ
ดอกไม่รู้ข้ามข้าม อะไรอะไรเร็ว
rice พริก
ข้าวข้าวหมู
rice พริก
crunchy
crunchy
ข้าวข้าวข้าวผัดหมูกรอบข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
เออถูก เออเหมือนอันแรกอ่ะ
water chili
water spicy
น้ำพริก
water chili
water chili
พริกน้ำพริก
น้ำพริกน้ำพริก
forest forest
เวลาคนแกล้งกันอ่ะเออ
น้ำพริกน้ำยาป่า
ไม่ใช่
มีคำว่าป่า
น้ำพริกป่า
เวลาคนแกล้งกันอ่ะ
น้ำพริกตึ๊ดป่า
น้ำพริกหมูป่า
ไม่ใช่
เออ
น้ำพริก
เวลา
มึงใบห่วยอ่ะ
กอไก่กอไก่กอไก่
ไม่ห่วยเฮ้ยพี่ภาษาไทยได้ไง
อ๋อเหรอไม่ได้
น้ำพริกน้ำพริกไก่ป่า
เออ
ข้ามเหอะข้าม
เอ้ยโหมึงใบกระจอกว่ะ
เร็ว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 
รักเอ้ยหมดเวลา
เออ อุ้ย
มึงใบห่วยอ่ะอะไรวะ
มันยากของพี่มันยาก
น้ำพริกแกงป่า
เห็นปะ
น้ำพริกแกงป่า
ยังไม่ record อ่ะ
ข้าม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 เอ้ยไม่ข้ามไม่ข้าม
โอ้โหข้าม ไม่
snack
ขนม
China
China
ขนมจีน
curry
Curry
ขนมจีนแกง
green curry
ขนมจีนแกงเขียวหวาน
เออ
Fry
ทอด
เย้เคเอ้ย
เฮ้ยทอดมัน ทอดมันปลาไก่ ทอดมันกุ้ง
พริกพริกพริก
ฮะ
พริก
พริกหมู หมูทอดหมูกรอบหมูขวิดหมู
Yellow อ่ะ Yellow สีมัน yellow หน่อยอ่ะ
หมู
หมูสีอะไรหมูอะไรหมูสีเหลืองอะไรหมู yellow อ่ะ
หมูผัด
สี yellow อ่ะ
ข้าม
เยส egg star
ไข่ดาวผัดไข่ดาวพริกไข่ดาวพริกแกงไข่ดาว
เนี่ยโดนอะไรนี่โดนอะไรโดน
ไข่ดาวตีน
โดนหลายคนโดนหลายคน
ไข่ดาวโอ้ยเหี้ย โดนเหี้ยอะไรวะ
แคลมแคลมแคลม
แคลม
หมดเวลา
แคลม
คำง่าย
ทำไมเดี๋ยว
คือมันเกี่ยวกับว่าคือ
เอางี้ว่าคนดูตัดสินได้ว่าจริงๆคำของอเล็กง่ายแล้วกูกับไอ้บอยอะไปเก่ง
เออ
ไม่อันนี้เอาพูดจริงๆอะหมูคั่วกลิ้งมึงเคยเจอไหมหอยทอดกระทะร้อน
แล้วมึงมา
ผม yellow yellow แล้วไงสีเหลืองอ่ะผมชนะแล้วอ่ะ
ไม่ใช่มึงต้องให้พวกกูแก้มืออีกเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วเอาคะแนนบวกกัน แต่ว่ารอบสองเนี่ยคือคะแนน
คะแนนคูณสอง
คือถ้าเกิดพี่ยอมอ่ะมันก็แพ้ไปแล้วนะ
ไม่ยอมไงเพราะกูไม่อยากแพ้
ไม่มึงเคยดูนี่เปล่า Hollywood Game Night อ่ะ
ใช่
รอบสุดท้ายเขาคะแนนคูณเท่าไหร่
คูณสองคูณห้า
คูณห้า
เพราะว่าสุดท้ายมันไปวัดกันที่เกมสุดท้าย
คูณสองเบาคูณสองอันนี้คูณสองคูณสองคูณสอง
ผู้ชมว่าไงผู้ชมว่าไง
นี่ไม่ได้รายการสดไอ้สัส
ไม่เนี่ยคอมเมนต์มาจากทางบ้านเลยเนี่ย
ตอนนี้คนรันแล้ว
คอมเมนต์รันละ
คูณห้าไอ้แค่มึง
อ่ะงั้นพี่เกตก่อน
ได้
ได้กูก่อนก็ได้
คะแนนคูณห้านะเมื่อกี้มึงได้แหละ
สองตอนนี้กู10แล้ว
งั้นมึงเล่นใหม่ไปเลยเหอะ
ไม่เอาคูณห้านะ
คูณห้า
Curry
แกง
spicy
spicy
แกงเผ็ด
chicken
แกงเผ็ดไก่
มึง fish
ปลา
ไฮไฮ
ปลาช้อน
ไฮไฮ
ปลา
ปลาไฮ
ปลาฮะ
ไฮไฮ
ปลาช้อน
ปลาช้อน
แค่นี้เหรอปลาช่อนผัด
up up
ปลาช่อนผัดขึ้นช่าย
Green curry green curry
แกงเขียวหวาน
sweet
แกงเขียวหวานพริกแกงเขียว
ball
ball
เขียว
ball ball
ข้ามไปก่อน
เฮ้ยต้มไอเนี่ยอะไรวะ
กุ้ง
ชิม
จาพนม
ชิมเฮีย
จาพนมจาพนม
จาพนมต้มยำกุ้ง
เป็น
ต้มยำกุ้ง
not clear
ต้มยำกุ้ง
Water
น้ำข้น
Clam
ผมภาษาอังกฤษแล้วว่าผม
bitter
แม่งข้ามไปแล้วหมดเวลา
สามไป
ได้กี่คำ
สามเว้ย
ของพี่เกตเมื่อกี้ 3 คำคูณ 5 เป็น 15บวกของเก่าเป็น 2 รวมกันเป็น 17 คะแนน
กูมาแล้วมึงไปดีด้วย
โอ้ย
fry fry fry
ทอดมัน
fat fat
อะไรอีก
อะไรล่ะแค่นี้
ทอดมันอะไรอ่ะ
แค่นี้ผ่าน VJ VJ
วุ้นเส้น อะไร
ถูก
มันง่ายยังอ่ะมันง่ายอ่ะ
เอก
ไข่
เอก
สมมติที่ถ้าพี่มีเอ้ยไม่ได้ Your mom of your wife will call you
ไข่เจียว
Your mom
Your mom
your
ไข่ลูกเขย
Egg
ไข่
Hot water โดน egg
นิดหน่อย hot water โดน egg โดน egg นิดเดียวโดน egg แบบนิดเดียว
โดน egg
โดน egg โดน egg
โดน ไม่ได้โดน egg
โดน egg แค่นิดเดียว
Egg ลงไปโดน hot water นิดหน่อย noodle
Noodle
boat
boat
เรือ
เออถูก
เรือ
เออ neck neck
ไม่ทัน
หมดเวลา
ไม่ได้หรอเขาไม่ได้หรอ
ไอ้เหี้ยตลกสัส
ใครรู้
ไข่ลวก
กูได้5ครับ
โอ้โห
5คูณ5เป็น25บวก1เป็น26
โอ้ยสัส
อเล็กคือมึงต้องได้
เอ้าทำไมเป็นเงี้ย
ให้5ชนะอันนี้ได้มาก
แนวนี้เหรอ
เออ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ยำย
คำ
ำยำมา
เอออัน
มาอะไรวะยำมาเฮ้ยเร็วๆดิ
ข้าม
โอ้โห
มันยาก
ไล
ไลฟ์
ข้าวผัดข้าวผัด
ถูกถูก
เออ
Fish
ปลา
Fish cat fish
ปลาดุกปลาดุกฟูปลาดุกฟู
Rice
ข้าวข้าวมัน
Chicken
ข้าวมันไก่ฮะ
ผิดเมื่อกี้
เฮ้ยเร็ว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 
เมื่อกี้ไม่ได้
เออ
ข้าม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 มันยากมันยาก
ข้าวมาปลาปลาทอด
ถูก
ต่อไป
Fish
ปลาปลาทอด
Chilli
ปลาทอดสามรสปลาทอด
And
Black
My country
เออ country
My country black
ข้ามไอ้เหี้ย
หมดละ ไม่ใช่
ปลาผัดพริกไทยดำ
My country black
นี่แบงโอเคก็เมื่อกี้เล็กได้ไป3คำ
ผมได้
รวมของเก่าเป็นรวมของเก่าอีก6เป็น21
ผมได้26
พี่เกได้17พี่บอย
ผมชนะ กินคำเดียวก็พอไม่ต้อง3คำหรอกแต่ว่ากินแบบคำคูณๆผักพริกเยอะๆหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าอเล็กจะกินผมกับคุณเกสจะเป็นคนตักให้
อ่ะ เฮ้ย
ใช่ดิเอาช้อนมึงมา
อ่ะ
กูตักให้
เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยไม่มีมะละกอเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้ำ
ขอมะเขือเทศด้วยนะมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศของพี่บอยอ่ะของพี่บอย
เอากูด้วยเหรอกูด้วยเหรอ
โดนทุกคนไงโดนกินทุกคนไงเอาแค่ไหนดีฮะผู้พี่กินเผ็ด
นี่ของกูนี่ของกู
เดี๋ยวเตาเอาน้ำไปหน่อยน้ำไปหน่อยอันนี้ของพี่บอย
นี่
น้ำ
กูไม่เห็นฝั่งนี้อ่ะ
เอาถูกเลย
น้อยอะไรล่ะของผมแค่มีมะเขือเทศ
ไปแบ่งเบาอ่ะ
แล้วดูกูเป็นก้านออกมาเลยทิ่มออกมาเลย
ผมกินเผ็ดไม่เก่งเอาจริงผมกินเผ็ดไม่เก่งเลยมาเถอะ
1 2 3
<laughs> เฮ้ยห้าม
ข้าวเหนียวก็ไม่ได้เหรอ คุณกินน้ำได้นี่ขอน้ำหน่อยครับเป็นไงครับคุณเป็นไงครับ
ผมไม่มีสมาธิแล้วตอนนี้เผ็ดมาก โอ้ดูปากผมดิ ปิดให้หน่อย
ปิดให้ได้แล้ววันนี้นะครับพวกเรานะครับผมก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับร้านที่3นะครับวันนี้
จุดสุดยอดเหรอ
จุดสุดท้ายก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชมนะฮะในเทปลูกหมู3ตัวของเรานะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับถ้า
เรียกว่า เรียกว่าเป็น EP พิเศษของอาหารของอเล็ก
ถูกต้องแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าสินค้าท่านไหนนะครับอยากให้ผมกับเกสเนี่ยได้มาแบบร่วมสนุกในอาหารของอเล็กเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาที่
ร่วมสนุก ใช่ ที่รายการอาหารของอเล็ก
IG ไม่
อ๋อเอาของเรา
มาที่ IG เราสิ IG เรา
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปทักทายกับเอง
IG เกส เราจะพิจารณาเองว่าเราจะเอามาใส่รายการของอเล็กหรือไม่นะครับเพราะว่า
ใช่
แต่ผมขึ้นมาคาดหน้าตรงนี้เลยว่า
ผม
แต่รับรองว่าสนุกแน่นอน
โท รเบอร์ผู้จัดการผมพร้อมอีเมลผมอะ
ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนสนุกแบบเทปนี้ที่พวกคุณเห็นเลย
ถูกต้อง ต่อมาที่รายมาที่ผมกับเกสเนี่ยก็คือจะได้ราคาแบบราคาถึงตัวเราอ่ะ
สองคนนี้แพงสองคนนี้แพง
ใช่แล้วพวกผมมาเต็มที่ด้วย
อยากให้มาอีกก็เม้นเข้ามาเยอะครับผม
ครับผม
นะแล้วอย่าลืมชื่นชอบปกกันไหมเห็นไหมเทปที่แล้วเขาจักรยานเทปเราไงมอไซค์ฮะทุกคน
สำหรับวันนี้ครับผมรายการอาหารของเล็กก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามมารวมถึงขอบคุณพี่บอยพี่เกดอีกหนึ่งครั้งแล้วก็สำหรับ
โอเค ขอบคุณครับ
EP ต่อไปเราจะมีแขกรับเชิญเป็นใครหรือว่าจะไปกินหรือว่าไปทำอาหารอะไรที่ไหนนะครับผมไม่ไหว
แต่บอกถึงแขกรับเชิญเทปต่อไปเลยว่าถ้าคุณจะมาอาหารของอเล็ก มาตรฐานของคุณต้องเทียบเท่าพวกเรา
มาตรฐานต้องสูง
ใช่
วันนี้ก็ขอลาไปด้วยคำว่าเอกโดน water hot นิดหน่อย
โชคดีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไม่หมด
เอาเหรอ
พวกพี่ต้องพูดให้ผมด้วย
ว่า
ว่าอะไร
รายการอาหารของเล็กเรื่องกินเราจริงจังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
อ๋อ
อ๋อโอเค
เรื่องกินเราจริงจังเหรอ
เดี๋ยวจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ
5 4 3 2
ครับผมอาหารของอเล็กนะครับผม with the eat with the food นะครับผม we
เออ we แบบ
real really really really
เรียวเรียว <laughs> Don't forget subscribe and
the ring
เออ <laughs> แล้วก็แชร์ please แชร์โอเค
แชร์ด้วยครับผม
Don't forget to like share subscribe and กดกระดิ่ง
พูดไปแล้วไง The ring ปิ้ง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 
ติ๊งติ๊งติ๊ง
แล้ว
Bell jingle bell
ถึงกระเบลแล้ว
สำหรับวันนี้
for today
เออ
ลาไปก่อน
bye bye
donkey
<laughs> ลา go first
ลาโก้เพิร์ส
ลา go first บ๊ายบายเยี่ยมเผ็ดมาก Donkey Donkey go first